ห้า สายพันธุ์ปลากัดที่ได้รับความนิยมในประเทศไทย สำหรับใครที่ชื่นชอบในการเลี้ยงสัตว์ที่มีสีสันสวยงาม แต่ในบางครั้งเราก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของสถานที่ที่บางคนอาจจะมีเอื้ออำนวยต่อการเลี้ยงสัตว์ การหาสัตว์เลี้ยงที่มีขนาดเล็กที่นับว่าเป็นเรื่องดีอยู่ไม่น้อยเลย ที่จะทำให้บ้านหรือห้องของเรานั้นมีสีสันสวยงามมากขึ้น ดังนั้นการมีตู้ปลาเล็กๆสักตู้ไว้ในห้อง ก็นับว่าเป็นเรื่องดีเช่นกัน ในบรรดาปลาที่เลี้ยงง่ายและได้รับความนิยมอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ ปลากัดนั่นเอง ที่ใครหลายๆคนนึกถึง มีทั้งความสวยงามและยังดูแลง่าย บางสายพันธุ์ยังเป็นที่นิยมและมีราคาสูงอีกด้วย และห้าสายพันธุ์ปลากัดเหล่านี้จะมีอะไรบ้าง เรามาดูกันก่อนแล้วกันนะครับ หนึ่ง ปลากัดจีน เป็นชื่อที่ใช้เรียกปลากัดครีบยาวที่มีมาช้านาน เข้าใจว่าอาจมาจากลักษณะครีบที่ยาวรื่นไล่สีฉูดฉาดเหมือนงิ้วจีน ปลากัดจีน เป็นปลาที่พัฒนาสายพันธุ์มาจากปลาลูกหม้อ โดยผสมคัดพันธุ์ให้ได้ลักษณะที่มีครีบและหางยาวขึ้น ความยาวของครีบหางส่วนใหญ่จะยาวเท่ากับหรือมากกว่าความยาวของลำตัวและหัวรวมกัน และมีการพัฒนาให้ได้สีใหม่ๆและสวยงาม โดยนักเพาะเลี้ยงชาวไทย ซึ่งได้พัฒนาสายพันธุ์สำเร็จมาช้านาน ก่อนที่ปลากัดจะถูกนำไปเลี้ยงในต่างประเทศ แต่ไม่มีการบันทึกไว้ว่าการพัฒนาปลากัดสายพันธุ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อใด ปลากัดชนิดนี้เป็นชนิดที่นิยมเลี้ยงเป็นปลาสวยงาม แพร่หลายไปทั่วโลก และได้มีการนำไปพัฒนาสายพันธุ์อย่างต่อเนื่อง จนได้สายพันธุ์ที่มีลักษณะใหม่ๆออกมาอีกมากมาย สอง ปลาสังกะสีและปลากัดหม้อ เป็นปลากัดที่มีนักเพาะพันธุ์ได้นำมาคัดสายพันธุ์ โดยมุ่งหวังจะได้ปลาที่กัดเก่ง จากบันทึกคำบอกเล่าของหลวงอมรินทร์สมบัติ หรือครอบสุวรรณคร ซึ่งเป็นนักเลี้ยงปลาเก่าเชื่อว่าปลาสังกะสีและปลาลูกหม้อ น่าจะได้รับการพัฒนาขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสามสิบ โดยท่านจำได้ว่าก่อนหน้านั้นยังต้องจับปลาป่ามากัดพนันกันอยู่ ต่อมานักเลี้ยงปลาบางคนก็เริ่มใช้วิธีการขุดล้วงเอาปลาป่ามาอาศัยอยู่ตามรูปูในฤดูแล้ง มาขังไว้ในโอ่งและเลี้ยงดูให้อาหาร พอถึงฤดูฝนก็นำปลากัดมาพนัน ซึ่งส่วนใหญ่จะสู้ปลาขุดที่นำมาเลี้ยงไว้ไม่ได้ การเล่นปลาขุดยังนิยมเล่นกันมาถึงประมาณปี สองพันสี่ ร้อยเก้าสิบหก หลังจากนั้นก็มีการเก็บปลาที่กัดเก่งเลี้ยงไว้ข้ามปี และหาปลาป่าตัวเมียมาผสม ลูกปลาที่ได้มาจากการผสมชุดแรกเรียกว่าปลาสังกะสีสีแดง หรือปลากัดสังกะสี ปลาสังกะสีที่เก่ง อดทน และสวยงาม ก็จะถูกคัดไว้เป็นพ่อแม่พันธุ์ เมื่อผสมออกมาเป็นชุดต่อไป จะได้ปลาที่เรียกว่าปลาลูกหม้อ หรือปลากัดหม้อนั่นเอง ส่วนที่เรียกว่าปลาลูกหม้อนั้น น่าจะมาจากการนำหม้อดินมาใช้ในการเพาะและอนุบาลปลากัดในระยะแรกๆ ปลาลูกหม้อจึงเป็นปลาสายพันธุ์ที่สร้างมาโดยนักเลงปลาทั้งหลาย เพื่อให้ได้ลักษณะที่ดีสำหรับการต่อสู้ และมีสีสันที่สวยงามตามความพอใจของเจ้าของนั่นเอง สาม ปลากัดหางสามเหลี่ยม หรือปลากัดเดลต้า เป็นปลาที่พัฒนาสายพันธุ์มาจากปลากัดครีบยาว หรือปลากัดจีน โดยพัฒนาให้หางสั้นและแผ่กว้างออกไปเป็นรูปสามเหลี่ยม ขอบครีบหางกางทำมุม สี่สิบห้าถึงหกสิบ องศา กับโคนหาง และต่อมาได้พัฒนาให้ครีบแผ่ออกไปกว้างมากยิ่งขึ้น เรียกซุปเปอร์เดลต้า ซึ่งมีหางแผ่กางใหญ่กว่าปกติ จนขอบครีบหางด้านบนและล่างเกือบเป็นเส้นตรง สี่ ปลากัดหางพระจันทร์ครึ่งซีก หรือฮาล์ฟมูน เป็นปลากัดที่มีหางแผ่เป็นรูปครึ่งวงกลม โดยขอบครีบหางจะแผ่เป็นแนวเส้นตรงเดียวกันเป็นมุม หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา มีแนวคิดและความพยายามในการที่จะพัฒนาปลากัดสายพันธุ์นี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย ในประเทศเยอรมนี แต่เพิ่งประสบความสำเร็จเมื่อราวปี สองพันห้าร้อยสามสิบ โดยนักเพาะเลี้ยงปลากัดชาวฝรั่งเศสและเยอรมัน ปลากัดหางพระจันทร์ครึ่งซีก มีลักษณะที่สำคัญคือ ครีบหางแผ่เป็นรูปครึ่งวงกลม โดยขอบครีบด้านหน้าจะแผ่เป็นแนวเส้นตรงเดียวกันเป็นมุม หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ครีบด้านนอกเป็นขอบเส้นโค้งของครึ่งวงกลม กั้นครีบหางแตกแขนงสองครั้งเป็นสี่แขนงหรือมากกว่า ปลาที่สมบูรณ์จะต้องมีลำตัวและครีบสมส่วนกัน โดยลำตัวต้องไม่เล็กเกินไป ครีบหางแผ่ต่อเนื่องหรือซ้อนทับกับครีบหลังและครีบก้น จนเห็นเป็นเนื้อเดียวกัน ห้า ปลากัดหางมงกุฎ หรือปลากัดคราวน์เทล เป็นปลากัดที่ได้รับการพัฒนาสายพันธุ์ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม โดยนักเพาะเลี้ยงปลากัดชาวอินโดนีเซีย เป็นปลากัดสายพันธุ์ใหม่ที่มีหางเป็นหนามเหมือนมงกุฎ และเป็นสายพันธุ์หนึ่งที่ได้รับความนิยมเลี้ยงกันมากในปัจจุบัน ลักษณะสำคัญของปลากัดชนิดนี้คือ ก้านครีบจะโผล่ยาวออกไปจากปลายหาง ลักษณะดูเหมือนหนาม ซึ่งอาจยาวหรือสั้นแตกต่างกันออกไป เช่นเดียวกับลักษณะการแยกของปลายหนาม และการแยกการเว้าโคนหนามก็มีหลายรูปแบบ ปลา